สวัสดีค่ะ อาจารย์ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ อาจารย์ชื่อนางสาววลัยรัตน์ เศรษฐภูมิภักดีค่ะ เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการโรงแรม วิทยาลัยเทคนิคปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอต้อนรับนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนในการจัดการเรียนการสอนสื่อออนไลน์นะคะ เข้าสู่รายวิชา การบริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งหน่วยที่หนึ่งนี้ที่เราจะมาเรียนรู้กันก็เกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการบริการอาหารและเครื่องดื่ม คุณสมบัติของพนักงาน บริการอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ซึ่งจุดประสงค์รายวิชาหลักๆของเรานี้จะมีสี่หัวข้อ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับงานบริการอาหารเครื่องดื่มค่ะ ปฏิบัติงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม ตระหนักในหน้าที่ความรับผิดชอบงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม และมีเจตคติกิจนิสัยที่ดีในการทำงานค่ะ มาเรียนรู้กันนะคะ